เห็นภาพบาดตาบาดใจ เสร็จปุ๊บคือคนเรามันจะเจ็บตา มันต้องใช้เวลามาสามถึงสี่วันถึงตาจะเจ็บใช่ไหมหนูเห็นปุ๊บหนูเข้าห้องน้ำจิ้มตาเลยเพราะทนไม่ได้ เห็นภาพมันบาดตาบาดใจเกินไป ก็เลยขออนุญาตใส่แว่นตาดำไว้ก่อน แว่นตาดำไม่ได้ว่าจะมาแอคหล่ออะไรตาเจ็บ ไม่ใช่ เพราะว่ามันโดนแป้งไม่ได้ไง ฮะ ตาหวานเห็นแว่นตาที่ตามันเจ็บเพราะว่าคือว่าไปเปลี่ยนชุดไง เปลี่ยนชุดแล้วทีนี้เผอิญว่าเปลี่ยนชุดใกล้ๆกับห้องคุณสุนารี อ่า ทีเนี้ยเราอ่ะ หนูอ่ะ หนูก็เลยไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ เสร็จปุ๊บคือคนเรามันจะเจ็บตา มันต้องใช้เวลามาสามถึงสี่วันถึงตาจะเจ็บใช่ไหมหนูเห็นปุ๊บหนูเข้าห้องน้ำจิ้มตาเลยเพราะทนไม่ได้ เห็นภาพมันบาดตาบาดใจเกินไป ก็เลยขออนุญาตใส่แว่นตาดำไว้ก่อน แว่นตาดำไม่ได้ว่าจะมาแอคหล่ออะไร
ไรอันตาเจ็บเพราะ
ตาเจ็บ ไม่ใช่ เพราะว่ามันโดนแป้งไม่ได้ไง ฮะ ตาหวานเห็นแว่นตาที่ตามันเจ็บเพราะว่าคือว่าไปเปลี่ยนชุดไง เปลี่ยนชุดแล้วทีนี้เผอิญว่าเปลี่ยนชุดใกล้ๆกับห้องคุณสุนารี อ่า ทีเนี้ยเราอ่ะ หนูอ่ะ หนูก็เลยไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ เสร็จปุ๊บคือคนเรามันจะเจ็บตา มันต้องใช้เวลามาสามถึงสี่วันถึงตาจะเจ็บใช่ไหมหนูเห็นปุ๊บหนูเข้าห้องน้ำจิ้มตาเลยเพราะทนไม่ได้ เห็นภาพมันบาดตาบาดใจเกินไป ก็เลยขออนุญาตใส่แว่นตาดำไว้ก่อน แว่นตาดำ
<laughs> ช่างช่างพูดช่างเจรจาจริงๆนะคะลูกชายนะคะแม่แม่ อืม ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง คุณย่าชอบม่วนเด้อเด้อจ้าช่องศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ คุณไรอันกาจบัณฑิตรูปหล่อของเรา ช่างพูดช่างเจรจานะคะอืมสาเหตุนะคะ ที่นะคะน้องไรอันนะคะลูกชายแห่งชาติของเราเจ็บตาเพราะอะไรวันนั้นอุ้ยเหลือเกินเหลือเกินจริงๆนะคะดูไปยิ้มไปค่ะพ่อพ่อแม่แม่ <laughs> นางน่ารักนะจ๊ะช่างพูด เก่งน่ารักมากๆ <laughs> มาฟังอีกรอบ
เราอ่ะ หนูอ่ะ หนูก็เลยไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ เสร็จปุ๊บคือคนเรามันจะเจ็บตา มันต้องใช้เวลามาสามถึงสี่วันถึงตาจะเจ็บใช่ไหมหนูเห็นปุ๊บหนูเข้าห้องน้ำจิ้มตาเลยเพราะทนไม่ได้ เห็นภาพมันบาดตาบาดใจเกินไป ก็เลยขออนุญาตใส่แว่นตาดำไว้ก่อน แว่นตาดำไม่ได้ว่าจะมาแอคหล่ออะไรตาเจ็บ ไม่ใช่ เพราะว่ามันโดนแป้งไม่ได้ไง ตาหวานเห็นแว่นตาที่ตามันเจ็บเพราะว่าคือว่าไปเปลี่ยนชุดไงเปลี่ยนชุดแล้วทีนี้เผอิญว่าเปลี่ยนชุดใกล้ๆกับห้องคุณสุนารี อ่าทีเนี้ยเราอ่ะ หนูอ่ะหนูก็เลยไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ เสร็จปุ๊บคือคนเรามันจะเจ็บตามันต้องใช้เวลามันสามถึงสี่วันถึงตาจะเจ็บใช่ไหมหนูเห็นปุ๊บหนูเข้าน้ำจิ้มตาเลยเพราะทนไม่ได้ เห็นภาพมันบาดตาบาดใจเกินไปก็เลยขออนุญาตใส่แว่นตาดำไว้ก่อน แว่นตาดำไม่ได้ว่าจะมาแอบหลอกอะไรตา